สวัสดีครับ มาแล้วนะครับนะ YouTube อาจารย์กล้าพันธุ์นะครับ ฟังดูแล้วมันก็ค่อนข้างจะเป็นทางการไปหน่อย แต่ว่าจริงๆ เรามีคอนเทนต์ที่หลายเรื่องหลายราวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเกษตร บอกกล่าวกันหน่อยนะครับ ในช่วงต้นๆ นะฮะของนำเสนอเรื่อง YouTube เนี่ย ถ้าเป็นรายการเกษตรนี่จะอยู่ประมาณสักเที่ยงวัน พยายามจะออกอากาศสัก 11 โมงเที่ยงนะครับ เพื่อที่จะเรียกว่าให้ท่านที่ออกไปทำงานการเกษตร แล้วก็กินข้าวเที่ยงกันก็มาฟังเรื่องของการเกษตร ถ้าเป็นเรื่องของสวดมนต์ เรื่องของบทเพลง ก็จะนำเสนอในช่วงค่ำๆ นะครับ ในช่วงค่ำๆ กลางค่ำกลางคืนอย่างนี้ ฟังเพลงกันบ้าง แล้วก็มาสวดมนต์เพื่อให้จิตใจเรามีสติกันบ้าง แต่ถ้าเกิดว่านะครับ เป็นเรื่องของนะฮะ อารมณ์ขัน ไม่อยากจะบอกว่ามันขำขัน เพราะบางเรื่องมันอาจจะไม่ขันก็ได้ <laughs> ผมก็จะนำเสนอตอนเช้าๆ ทุกเช้าๆ ก่อนจะออกไปทำงานเนี่ย ได้ฟังเรื่องที่ฟังแล้ว เออ มันเป็นแง่คิดแบบแปลกๆ เพราะโดยเฉพาะยิ่งเขาบอกว่าไอ้ขำขันหรือว่าตลกอะไรเงี้ย การเป็นคนที่มีอารมณ์ดีเนี่ย มันจะต้องเป็นคนที่คิด ต้องเรียกว่าคิดต่างก็ได้ หรือว่าคิดแปลกก็ได้เนี่ยนะครับ หลายเรื่องให้ฟัง เอาว่าวันนี้นำเสนอเรื่องแรกก็แล้วกันเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าเรื่อง ผมตั้งเอาเองนะ เขาเรียกว่าระดับเหี้ย <laughs> เออ ฟังแล้วงงไหม ระดับเหี้ย ระดับเหี้ยคืออะไรฮะ คุณเคยได้ยินไหม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย เขาบอกว่าแหมเวลาด่าใครเนี่ย ถ้าด่าคำว่าไอ้เหี้ยเนี่ยนะครับ มันดูเหมือนว่ามันจะแสบทรวงกันเป็นพิลึกกึกกือ แต่ระดับของการผรุสวาทวาจาหรือว่าด่าคำว่าเหี้ยเนี่ย จริงๆ มันมีหลายระดับ มันมีตั้งแต่ระดับเรียกว่าด่าไปแล้วมันจี๊ดเข้าไปในหัวใจเนี่ยนะฮะ ไปจนถึงด่าแล้ว หรือว่าพูดคำว่าเหี้ยไปแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้คนฟังนั้น อาจจะรู้สึกขำแทนที่จะรู้สึกโกรธ เออ การพูดให้คนเนี่ยรู้สึกขำหรือว่ารู้สึกโกรธด้วยคำเดียวกันเนี่ย คำว่าเหี้ยเนี่ย มันก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นทักษะ <laughs> หรือว่าเป็นอะไรที่ต้องศึกษาไว้เหมือนกันนะ วันนี้ก็เลยเสนอคำว่าระดับของเหี้ย เช่น เวลาที่เราจะด่าใครเนี่ยนะครับ จะให้เขาโกรธ หรือว่าจะทำให้เขาเรียกว่าอารมณ์ดีไปกับเราด้วย มันอยู่ที่ระดับเสียงเหมือนกันเนี่ยนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นนะฮะ เวลาเราด่าใคร ถ้าด่าด้วยความโกรธ เราก็อาจจะด่าว่า ไอ้เหี้ย เออ ออกไปนะ <laughs> มันก็ดูว่า โอ้โห มันจะรุนแรงมากเลยนะ แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าคำคำเดียวกันเนี่ย คำว่าเหี้ยเนี่ยนะครับ แล้วเราใช้คำที่มันมีความซอฟต์ๆ หรือว่าเบาๆ ลงมาหน่อย บางทีเขาอาจจะไม่โกรธ เช่น เหี้ย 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 โอ้ย เหี้ย เห็นไหมฮะ ระดับเสียงเนี่ยมันต่างกัน ผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งเนี่ยนะฮะเขามีการใช้เรียกว่าคำว่าเหี้ยเนี่ยได้อย่างกลมกล่อมมากนะฮะ คือฟังแล้วไม่รู้สึกว่าเป็นคำด่า แต่ฟังแล้วรู้สึกว่ามันเป็นคำบ่น คำบ่นเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าอยู่ในตัวของเขาเอง แม้แต่คนได้ยินก็ไม่รู้สึกว่าถูกด่า คนคนนั้นเนี่ยเวลาเขาจะหลุดปากหรือว่าด่าใครว่าเหี้ยเนี่ยเขาจะหัวเราะก่อนนะเขาจะหัวเราะก่อน แล้วก็ค่อยหลุดคำว่าเหี้ยไป ผมยกตัวอย่างนะ แต่ไม่เหมือนของเขาจริง 100%หรอก เพื่อนผมคนนี้เป็นนายทหารด้วยนะจบจบรอด้วยปัจจุบันนี้เป็นทหารนอกราชการ เขาเวลาจะด่าใครว่าไอ้เหี้ยเขาจะอย่างนี้ฮะ <laughs> เหี้ยแล้วเป็นไงฮะ มัน soft ลงไปเยอะเลย แทนที่จะเป็นไอ้เหี้ยนะแล้วก็คนก็อาจจะโกรธนะ แต่ว่าเขาหัวเราะก่อนเขาบอก <laughs> เหี้ยเห็นไหมฮะมันต่างกันเยอะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะออกจากบ้านขับรถออกไปจะไปทำงาน หรือว่าจะไปเจอกับผู้คนแล้วใครอะไรมันทำให้อารมณ์เสีย อย่าไปกล่าววาจาหรือด่าว่าไอ้เหี้ยเนี่ยนะครับ แบบแรงๆ ลองหัวเราะก่อนนะครับ แล้วก็ปล่อยคำว่าเหี้ยเนี่ยออกมาให้น้อยๆหน่อย หรือว่าผสมผสานกลั้วไปกับคำว่ากับการหัวเราะของเราเนี่ยนะฮะมันจะช่วยให้การด่าของเราเนี่ยเขาไม่ค่อยรู้สึกอะไรเพราะเผื่อเขาขำไปด้วย <laughs> เหี้ยเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นวันนี้จะไปขอเอาใคร จะไปไล่ใครเนี่ยนะฮะลองเอาแบบซอฟๆดูบ้าง เป็นหัวเราะก่อนแล้วค่อยๆด่าว่าไอ้เหี้ยดีกว่าไหมครับ <laughs> นะอ้าวนะวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ